อาหารบางอย่างก็มีผลกับการปวดข้อหรือปวดเก๊าท์มากขึ้น วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือพอเริ่มอากาศเย็นนะคะ ผู้สูงอายุก็จะเริ่มมีอาการปวดข้อมากขึ้นนะคะ เราก็มารู้ไปด้วยกันนะคะ นี่คือลักษณะของอาการเก๊าท์นะคะ กรดยูริกมักสะสมตาม ระหว่างข้อมากขึ้นนะคะ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบที่เกิดจากร่างกายมีกรดยูริกสะสมมากเกินไปจนตกผลึกเป็นผลึกยูเรตตามเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณข้อต่อและพังผืดนะคะ และถ้ามีกรดยูริกในเลือดสูงติดต่อกันเป็นเวลานานก็จะทำให้เกิดการอักเสบนะคะ ปวดบวมอย่างรุนแรง แล้วก็ เมื่อ ร่างกายไม่สามารถกำจัดของเสียออกได้หมดนะคะ คนที่มีกรดยูริกสูงมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้มีภาวะที่ว่าปวดมากขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือเราต้องรู้ว่าการปวดข้อหรือปวดโรคเก๊าท์เนี่ยนะคะมีตั้ง4ระยะนะคะ ระยะที่1เป็นระยะที่ไม่มีอาการนะคะ ระยะที่2เป็นระยะข้ออักเสบเฉียบพลัน ระยะที่3เป็นหายหาย ระยะที่4นะคะก็คือมีภาวะของ ข้ออักเสบเรื้อรังนะคะ ซึ่งก็สามารถ รับฟังเนื้อหาข้อมูลต่างๆได้ในคลิปวิดีโอของ YouTube Hug Health and Herb นะคะ คลิปที่ 34 นะคะสำหรับวันนี้เรามาเน้นกันเรื่องอาหารที่อาจจะมีผลนะคะ ส่งต่อหรือทำให้กรดยูริก มากขึ้นหรือพิวรีนมากขึ้นนะคะ แล้วทำให้ปวดข้อมากขึ้น ก็เป็นกลุ่มของเครื่องในสัตว์ยอดหน่อไม้ฝรั่งนะคะ สัตว์ปีกต่างๆนะคะ ก็จะมีปริมาณของกรดยูริกในเลือดสูงได้ 1-2 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าผู้ป่วยรับประทานยาอย่างถูกต้องก็สามารถควบคุมกรดยูริกให้ต่ำกว่าปกตินะคะ ก็สามารถทานอาหารได้ แต่ว่าการงดหรือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีพิวรีนสูงนะคะ ก็จะทำให้อาการปวดข้อลดลงได้นะคะ อาหารที่มีพิวรีนสูงก็จะมีเครื่องในสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับตับอ่อนไส้ม้ามหัวใจสมองกึ๋น เส้นจี้นะคะ ส่วน อาหารอย่างอื่นก็จะมีน้ำกีวีนะคะกะปิยีสต์ ปลาดุกกุ้งหอยปลาอินทรีปลาไส้ตันปลาซาดีนนะคะไข่ปลาชะอมกระถินเห็ดถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำนี่ใช่หมดนะคะ สัตว์ปีกพวกเป็ดไก่ห่านนะคะ น้ำสกัดเนื้อหรือซุปก้อนนะคะ แล้วก็พวกปลาเล็กปลาน้อยนะคะปลาซิวแก้วนะคะปลากระตักนะคะ ข้อควรระวังด้านอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเกาต์ก็คือนะคะ ถ้ารับประทานผลไม้และผักให้มากนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากขึ้น รับประทานผักส่วนที่โตเต็มวัยรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ดื่มน้ำสะอาดวันละประมาณ3ลิตรก็ช่วยขับกรดยูริกออกจากทางเดินปัสสาวะได้ แล้วก็การรับประทานเต้าหู้เป็นประจำเต้าหู้มีสรรพคุณช่วยขับยูริกออกจากร่างกายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ สาเหตุนะคะที่ชักนำให้เกิดอาการอักเสบมากขึ้นก็คือการเดินมากนั่นเองนะคะ หรือว่าออกกำลังกายมากกว่าปกติก็จะเกิดอาการข้ออักเสบ แล้วถ้าเรามากินอาหารแสลงหรืออาหารที่มีพิวรีนสูงก็ยิ่งอักเสบมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจัยที่กระตุ้นที่ทำให้เกิดกรดยูริกหรือพิวรินสะสมจนตกตะกอนนะคะ เป็นผลึกอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆ ก็คือกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์เครื่องในสัตว์อาหารทะเลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือน้ำดื่มที่มีน้ำตาลฟรุกโตสเยอะนะคะ อาการเจ็บป่วยที่มีผลต่อการสร้างเซลล์เพิ่มขึ้น เช่นโรคมะเร็งโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวโรคสะเก็ดเงินก็จะทำให้ปวดกรดยูริกง่าย ปวดแล้วก็ปวดตามข้อและกรดยูริกสะสมง่ายมากขึ้นนะคะ อาการเจ็บป่วยที่กระตุ้นให้สร้างกรดยูริกได้มากขึ้นก็กลุ่มโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงและโรคไตนะคะ ยาบางชนิดมีผลทำให้ไตเนี่ยขับกรดยูริกออกทางปัสสาวะได้น้อยลง ก็ทำให้มีการสะสมตามข้อมากขึ้นนะคะ ก็ติดตามคลิปเต็มได้ที่ EP 34 นะคะ YouTube Hug Health and Herb เรื่องอาหารที่มีผลต่อเกาต์นะคะ แล้วก็โรคเกาต์ที่ทรมานนะคะ